มื้อนี้ยังไคอยู่ อันนี้อิหยังอ่ะ โอ้น้องไทยแลนด์ว่าแม่ปู น้องเจ๊พรพี่ไทยแลนด์ เนี่ยมาก็หยอกกันเลยแหละน้องพร <laughs> คนเคยหยอกกันเนาะ <laughs> น้องไทยแลนด์พี่สันธนี น้องเจ๊พรน่ะน้องแบงค์ สวัสดีค่ะน้องพรทักทายนะคะน้องแบงค์ น้องไทยแลนด์ทักน้องแบงค์แม่ปูทักพี่ไทยแลนด์ แม่ปูทักน้องแบงค์ครับ น้องแบงค์พี่โอ้ภาษาอังกฤษเด้อ น้องแบงค์สวัสดี ครับผม แม่ปูผู้ใดเนาะภาษาอังกฤษมาเนี่ยข่อยบ่เห็นเด้เนี่ย ที่มัน ผู้ใดเนาะเอ้าข่อยก็บ่รู้หรอกเนาะ ข่อยบ่เห็นขอโทษหลายๆข่อยก็ทักตามนั่นล่ะ ท่านที่ชื่ออังกฤษเด้อสวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆ ที่แม่น น้องแบงค์ ที่แม่นอัน พิมพ์ภาษาอังกฤษ อ่านบ่ออกเลย นี่นะผู้ใดเนาะ เอา ก็ทักไปแล้วเนาะถือว่าทักไปแล้วละบ่เห็นดอก ทักท่านที่ชื่ออังกฤษนั่นล่ะ เออ <laughs> แม่ปูหัวรอพระจัน ลุงคำลาพาเซฟสวัสดีค่ะ ก้าวพี่จิดาภาขอบคุณขอบคุณค่ะ อันนี้ยังพี่สันธนีทัก สวัสดีค่ะ น้องปู ลุงคำลาแม่ปูดีครับขันหันไปทั้ง ให้พี่ๆน้องๆเห็นหน้านำก็บ่เห็นหนังสือบ่เห็นอีหลีเด็ดมันจ้องเนาะ มันเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยสายตานี่แหม่ มันเป็นหายปานนั้นบ่ เอา หาหม่องหลบเบิ่งก่อนนะ เป็นหายเป็นแห้งเนาะ คนหนุ่มคือสิบ่เป็นเนาะ เห็นบ่ล่ะ เห็นกันบ่ โอ้อีก5 นาทีเด้อ เอาอีก5 นาที 5 นาทีก็ขออนุญาตลง30ตอนนี้ น้องแบงค์เจพรออนทัวร์น้องแบงค์สวัสดีครับ โอ้ยลบไปลบมากก็บ่เห็นคือเก่าเนาะ แสงมันมัวๆสะท้อนใส่ โทรศัพท์นี่ ไอ้อย่างนี้แม่ปูพี่สันธนี ผู้ใดนอคือว่าขับล่ะนี่ โอ้ พี่สันธนี สวัสดีค่ะ น้องแบงค์ ไทยแลนด์ คำล่า เมื่อไหร่จะพาพี่จิไปขายข้าวแกง เอ้ย เจ้าก็ได้ เขาไปซุมื้อ เจ้าบ่ไปบ่เห็นเนาะ ข้อยไปข้อยบ่เห็นเจ้าเลย ไปซื้อข้าวแกงลุงคำล่านี่แหม ข้อยไป บ่มีขาดดอก ข้อยไปซอยขายน่ะ ขายดิบขายดีจังหยังอยู่ดอก ตะกี้เพิ่นขายบ่ดีเด้ บ่เห็นข้อย เดี๋ยวนี้ข้อยไปโชว์หน้าร้านเพิ่น โว้ย ขายดีปานหยัง <laughs> หยอกกันเล่นไว้เนาะ จังม่วน เสียดายเนาะ ข้อย <laughs> ไลฟ์แค่ 30 หนึ่ง <laughs> มันบ่ได้ม่วนปานใดเนาะ ต้องยาวเป็นชั่วโมงพู้นนะ นี่ก็แม่ปูกับลุงคำหล้า ลุงคำหล้ากับไทยแลนด์ ลุงคำหล้ากับคำ <laughs> คนบ่คือหมู่เนาะ เนาะ ยิ้มก็ยิ้มบ่คือเขาอันเนี่ย ก็เป็นตาหยอกอยู่เด้เนาะ เป็นตาฮัก เป็นตาแพง <laughs> น้องไทยแลนด์ โอ้ย ข้อยก็เป็นตาหัวขวัญเจ้าของนี่เด้ ยามข้อยไปฟังย้อนหลังก็ได้ <laughs> ข้อยฟังหมู่เจ้าหยอกข้อยได้แหม ข้อยก็ขำเนาะ แม่ปูดีครับ โอ้ย ปิดแล้ว ไมค์มาแล้ว โอ้ย ไมค์อยู่ไสล่ะ พ่อเอ้ย ข้อยบ่เห็น ข้อยบ่เห็นว่าไมค์อยู่หม่องใด โอ้ย มาซอยข้อยเบิ่งเด้อ โอ้ย เข้าเต็มๆ เนาะ